อ่า เริ่มเลยนะคะ
เริ่มเลยเหรอครับ
เริ่มเลย
เอาละ
อ่าโอเคนี่อยู่กับเก่งน้องป
ครับ
คิรับ
ง
สวัสดีครับ
นี่งานของเรามีแอนด์ Read มันเป็นยังไงบ้างที่มาของงาน
ครับ จริงๆที่มาก็น่าจะเริ่มมาจากนี่น้องชอบอ่านหนังสือมากฮะใช่ฮะ
ใช่เหรอ
เป็นคน
ใช่ใช่ไหม
รู้ได้ไง
เห็นบอก รู้ก็ปิงเล่าตลอดชอบอ่านหนังสือจริงๆน้องแบบเป็นคนชอบแบบอ่านเกี่ยวกับอะไรนะปรัชญาเหรออ่า
หลายอย่างหลายอย่างแต่ว่าโดยรวมคือเราก็ได้ร่วมงานกับเอ่อทางแพรวนะครับแล้วก็เขามีโปรเจกต์นี้อยู่แล้วซึ่งก็เป็นเป็นอะไรใหม่ๆที่เป็นอะไรใหม่ๆที่ค่อนข้างดีสำหรับคู่เราเพราะว่าจริงๆพวกเราชอบพูดคุยในเรื่องของแบบมุมมองทัศนคติเรื่องของการอ่านหนังสืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแล้วก็พอได้ไปร่วมงานได้ไปขึ้นปกใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอีเวนต์ต่อมาเนาะซึ่งเราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมกับทางอีเวนต์นี้นะครับกับ
ครับ ใช่ฮะ ครับ ครับ ใช่ ครับ
Meet and Read เนาะก็จะได้เจอกันแล้วก็น่าจะได้พูดคุยกันหลายๆอย่างก็คิดว่า
ครับ ใช่
เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเก่งน้ำปิงดีครับ
จริงๆแล้วพี่ๆแฟนคลับเก่งน้ำปิงอ่ะส่วนมากน่าจะอ่านหนังสือกันเยอะเหมือนกันนะน่าจะเป็นหนอนหนังสือเหมือนกันเพราะว่าอย่างอย่างเช่นตัวน้ำปิงอ่ะก็จะมีเวลาเจอเก่งก็จะมีแบบคำคมอ่ะไม่รู้ว่าปรัชญาหรือว่าอะไรหรือเปล่าแบบพี่เก่งเนี่ยไปเจอคำนี้มาแบบดีมากเลยอะไรแบบเนี้ยมันฮีลใจเรามากอะไรแบบเนี้ย
มีไม่แต่ว่าคุณเป็นครูคุณครูภาษาไทยไง
ครับ
เออมันต้องมีแนะนำหนังสือไหมอะไรเงี้ยนะ
อันนี้เก่งขอโทษด้วยนะฮะคือเก่งอ่านน้อยมากอันนี้ยอมรับจริงๆเลยเก่งอ่านน้อยมากส่วนมากจะเป็นแบบเป็นตำราเรียนมากกว่าฮะอย่างเช่นแบบก่อนก่อนสอนแบบเด็กๆก็จะมีการเตรียมตัวเรื่องวรรณคดีอะไรพวกเนี้ยแต่ส่วนมากหนังสือปรัชญาไม่ไม่ค่อยได้อ่านส่วนมากจะเป็นฟัง
อ่าถ้าอย่างนั้นแชร์แชร์หนังสือเล่มโปรด
ครับ หนังสือเล่มโปรด
คือเอาจริงๆก่อนจะเป็นหนังสือเล่มโปรดขอพูดหนึ่งอย่างคำถามที่น้ำปิงถามพี่เก่งในวันนี้แล้วลุ้นมากก็คือว่าพี่เก่งตอบเขาไปว่าไงล่ะครับว่าชอบหนังสือเล่มไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าตลอดมาเขาบอกน้ำปิงตลอดเลยว่า
ครับ ครับ ครับ
โอ้ยพี่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยครับน้องอะไรเงี้ยนี่ก็แล้วเรามางาน
ครับ
Meet and Read พี่เก่งจะแนะนำหนังสืออะไรให้กับแฟนๆครับเขาก็แอบมี
มี คือ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อ่านเลยคือคืออ่านแต่แบบไม่ได้อ่านแบบอ่านเป็นประจำอะไรแบบเนี้ยก็จะมีหนังสือที่แบบยังยังอยู่ในใจเราอยู่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยครับ
เช่นอ่าเข้าเข้าสู่เลยเข้าสู่ช่วง
เช่น เอาจริงนะ
มันไม่ได้ทำการบ้านมา
คือผมอ่านหนังสือครอบครัวตึงหนืดครับคือมันเป็นหนังสือที่แบบมันอยู่ในใจผมมากเพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะผมรู้สึกว่าการที่เราจะได้หนังสือแบบดีๆสักเล่มเนี่ยมันยากมากเลยนะสำสำหรับเด็กคนหนึ่งอะไรแบบเนี้ยเราเก็บเงินแบบนานมากเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีตามโรงเรียนก็จะมีรถที่แบบ ขายหนังสือครับขายหนังสือแล้วก็พร้อมกับอุปกรณ์การเรียนอะไรแบบเนี้ยแล้วพอเห็นเพื่อนๆซื้อหนังสืออะไรแบบเนี้ยเราก็อุ๊ยอยากได้อ่ะทำไมแบบมันเท่จังเลยมันแบบมันน่าอ่านมากๆก็ชอบแบบไปอ่านของเพื่อนอะไรแบบเนี้ยจนจำได้ว่าเก็บเก็บเงินได้แล้วก็ไปซื้อมาแล้วก็ตอนนั้นก็อ่านแบบอ่านทุกวันเลยเป็นครอบครัวตึงหนืดก็จะเป็นเกี่ยวกับแบบกับเด็กคนนึงแบบอดออมอะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่าพี่ๆเคยอ่านหรือเปล่านะแต่ยังยังเป็นหนังสือที่รู้สึกว่า
ยังอยู่ในใจเรา
ยังอยู่ในใจเรามัน
เกิดไม่ทันเลยอะครับ
อุ้ย
ทันเถอะทันเถอะครับก็นั่นแหละฮะมันมันมันสอนเราเยอะมากๆสำหรับสำหรับเด็กวัยนั้นแล้วก็มันยังเป็นที่จดจำของเก่งเหมือนกันครับ
แล้วสำหรับน้ำปิง
สำหรับน้ำปิงนะครับถ้าจริงๆเขาพูดถึงหนังสือตอนเด็กๆใช่ไหมน้ำปิงก็มีหนังสือตอนเด็กๆอ่ะก็ครอบครัวตึงหนืดก็อ่านครับแต่ว่าที่
ครับ อ่า
ที่อ่านต่างจากเขานิดหน่อยจะมีพวกแบบว่าในเขาเรียกว่าซีรีส์ชุดไม่ยากถ้าอยากนี
อ่าไม่ยากถ้าอ่ยากไม่ยากถ้าอยากสวย
คุณที่ดูอยู่ตอนนี้ก็เคยอ่านใช่ไหมล่ะว้าแสดงว่าเราก็โตๆกันแล้วนะก็
อ่า ครับ
มันมีหลายอย่างไม่ยากถ้าอยากฉลาดไม่ยากถ้าอยากผอมไม่ยากถ้าอยากสวยไม่ยากถ้าอยากนั่นโน่นนี่
อ่า
ก็อ่านเยอะมากแต่ว่าส่วนใหญ่เลยคือที่น้ำปิงได้อ่านไม่ได้ซื้อเองนะครับเพราะว่าตอนเด็กคือไม่มีเงินซื้อหนังสือขนาดนั้นแต่ว่าน้ำปิงเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นขาประจำของห้องสมุดประชาชนนี
ครับ อ่า
มันจะมีห้องสมุดประชาชนประจำอำเภอเราก็แบบชอบไปดูแล้วมันจะมีหนังสือมาอัปเดตใหม่ก็ยืม
อย่าบอกว่าเราเคยเป็นบรรณารักษ์ด้วย
ไม่เคยแต่สนิทมาก
จริงเหรอแต่พี่พี่เคยนะพี่เคยเป็น
สนิทมาก อ้าวงั้นของั้นขอยืมหนังสือได้ไหมครับ
บอกเฉยๆได้ได้เป็นยืมเงินแทนได้ไหม
<laughs> โอ้ย
ไม่ไม่หนังสือยืมยืมเงินไปซื้อหนังสือ
ได้
ครับ
จะทำแล้วก็ทำครับไม่โตเราโตแล้วเราโตแล้ว
ครับครับผม
แต่ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นหนังสือปัจจุบันช่วงนี้ชอบอ่านแบบพวกเอ่อแนวพัฒนาตัวเองอะพัฒนาจิตใจอะไรเงี้ยชอบมากเนี่ยเล่มที่จำได้ว่าอ่านแรกๆแล้วเปิดโลกมากคือเอ่อกล้าที่จะถูกเกลียดรู้สึกว่ามันปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างในใจเราแล้วก็ทำให้เราแบบโตขึ้นทางด้านความคิดประมาณนี้ครับ
แสดงว่าวันนี้เราก็จะมีประสบการณ์อะไรมากมายที่เราได้เคยอ่านอะไรกันมามา
ครับ
ครับ
แลกเปลี่ยนให้กับแฟนๆที่มาวันนี้แน่นอน
ครับมีแน่นอน
สำหรับวันนี้ยังไงคะเชิญชวนเลย
ได้ครับก็เชิญชวนพี่ๆนะครับเข้ามาอ่าอ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับ Meet and Read ของเก่งน้ำปิงนะครับก็รับรองว่าจะได้มุมมองใหม่ๆจากพวกเราแน่นอนครับ
ใช่ครับก็ฝากตามนะครับงาน Meet and Read ของพวกเราด้วยนะครับหรือใครที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมหรืออะไรก็ตามก็ได้หมดเลยเนาะจริงๆเราเปิดกว้างมากๆหรือว่าถ้าอยากจะเริ่มแบบหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านพร้อมๆกับเราอะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยคือมันมีการที่เขาเรียกว่ากระจายโอกาสไปสู่คนที่ต้องการแบบการศึกษาความรู้อะไรเงี้ยด้วยในงานนี้หลายๆอย่างก็อยากให้ลองติดตามดูเพราะว่ามันเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆแล้วก็พวกเราสองคนก็อยากจะเป็นอีกสองคนที่ใช้พื้นที่สื่อตรงนี้ในการที่จะช่วยในเรื่องของแบบการศึกษาให้ได้ถูกแบบ
ใช่ครับ ครับ
call out มากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็
ครับ
ฝากโครงการ Meet and Read ด้วยครับติดตามกันเยอะๆนะครับ
นี่ค่ะอ่ะได้เลย
อ่า เป็นไงคะเราสองคนนอกจากงานอ่านหนังสือแล้วอีเวนต์เรารัวๆเหมือนกันนะ
ครับ โอ้ยครับผม
เจอกันบ่อย
เจอเจอกันบ่อยฮะก็
นานแล้วนะครับ
จริงเหรอ
วิเราก็เพิ่งเจอ
อ๋อเพิ่งเจอกันโอ้ยนานแล้วเนี่ย
นานแล้วเหรออ๋อหนึ่งวันก็เรียกว่านานแล้ว
นานแล้วครับ
อ๋อ
จริงๆอยากเจอทุกวันเลยเพราะว่าพี่ๆพี่ๆสื่อน่ารักพี่นักข่าวน่ารัก
ครับ
เป็นไงคะอ่ะมีอะไรอัปเดตเราบ้าง
อ้าว
อืมอัปเดต
มีอะไรอัปเดตเหรอฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นเป็นช่วงแบบถ่ายทำครับแล้วก็ก็มีอีเวนต์ให้พี่ๆติดตามบ้างครับช่วงนี้แต่ส่วนมากก็จะเป็นในในกองเขมมากกว่า
อ่า แหละอ่า
<laughs> ใช่ครับก็ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่นะ
สิบ
สิบเก้าเหรอแม่เก้าหรือสิบ
ไม่เป็นไรคิวไหนก็ได้แต่ว่าเล่าหน่อย
คิวไหนนะฮะ
ครับ
เป็นไงบ้าง
คิวสิบแล้วครับเขาบอก
สิบ ขอบขอบคุณครับผมขอบคุณครับคิวสิบแล้วครับใช่ฮะ
มิติใหม่มาก
ก็ เอ่อเรียกว่ายากขึ้นเรื่อยๆฮะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้ติดตามกันว่ามันจะออกไปจากในเมืองเรื่อยๆแหละเพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าเราเก็บเก็บในตัวอ่ากรุงเทพก่อนเพราะว่าก็จะเป็นซีนที่เกี่ยวกับอ่าน้องเขมค่อนข้างเยอะหน่อยครับก็ค่อยๆออกไปก็มันเรียกว่าช่วงแรกๆเป็นการทำความคุ้นเคยกับกับการถ่ายทำคุ้นเคยกับพี่ๆทีมงานคุ้นเคยกับพี่ๆผู้กำกับด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับเราทำงานกับกับทุกฝ่ายเลยเพราะฉะนั้นมันช่วงแรกๆก็จะอาจอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างแต่หลังๆรู้สึกว่ามันเริ่มเริ่มโฟลว์ละทุกคนเริ่มเริ่มอินกับตัวละครเริ่มอินกับการทำงานเยอะขึ้นครับ
ใช่ก็หลายๆคนน่าจะเห็นนะว่าเราออกกองติดกันมาประมาณสามคิวซึ่งก็ยอมรับตรงๆว่าค่อนข้างที่จะเดือดพอสมควร
ครับ ครับ
คือน้ำปิงออกทุกวันคนนี้เขาจะมีไปพักบ้างอะไรบ้างเขาแบบเข้ากองมาแบบชิลๆบ้าง
ครับ
แต่ก็รู้สึกว่ามันมันค่อยๆเห็นว่าตัวน้องเข็มมันแบบมันเริ่มคือเรียกว่าได้เริ่มเห็นหลายมุมแล้วก็น้องเข็มได้ใส่ชุดนักศึกษาแล้วนี่แต่หลายคนก็เห็นน้ำปิงในชุดเอ้ยเห็นน้องเข็มในชุดนักศึกษาที่
ครับ ครับ
จะเป็นหน้าตาคนละแบบกับตอนไพลอตสีผมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็
อืม ครับ
ก็เป็นอะไรที่คิดว่าแฟนๆน่าก็น่าจะชอบเพราะว่าเท่าที่ไปถ่ายมาแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้มีแค่เคมีของพ่อครูกับน้องเข็มแต่ว่ามันยังมีเคมีกับพี่เจพี่ชาอะไรเงี้ย
กับแก๊งเพื่อน
แก๊งเพื่อนๆตอนที่เป็นชีวิตนักศึกษาอะไรเงี้ย
ๆครับ
เป็นไงพ่อครูพ่อครูเออ
บ้าน บ้านนี้เขาคือบ้านที่เขาคือแย่งกันเป็นเบอร์หนึ่ง spoil
เออแล้ว
เออ อ่ะจริงๆแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยเนอะมันเป็นการ <laughs> มันเป็นการถ่ายข้างในแต่ว่าเดี๋ยวพอไปเจาะอะไรนะพ่อครูใช่ป่ะก็คือไปถ่ายต่างจังหวัดอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะตอนนี้ก็เลยจะเป็นคิวของน้ำปิงเยอะหน่อย
ครับ อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามครับยัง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 ไม่กล้าพูดเท่าไหร่ครับครับรอติดตามแล้วกันว่าจะจะจะยังไงจะอยู่ในสถานที่ไหนครับใช่ใช่ครับ
ไม่หลุดละ
อ่าฮะอ่า
ดีๆนะครับ ก็จริงๆ
ครับ
ครับแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ
<laughs>
ถ้าต่อกันนี้เดี๋ยว spoil ละ
ครับ
อ่ะเมื่อวานนี้พี่ซีเขามีหลุดมาว่ากำลังจะมี line up
อุ้ย
เออ
เออใช่
อ่ะเราต้องสู้พี่ซีไหม
แกหลุดเลยเหรอฮะ
ใช่ซีอีโอหลุดแล้วซีอีโอหลุดแล้ว
ไม่ จริงๆจริงๆพี่ซีไม่ได้หลุดหรอกเขาตั้งใจบอก
อ่างั้น
อ่าวันนี้พี่ก็เลยมา
โอเคงั้นงั้น
อันนี้เขายืนยันแล้วใช่ไหมครับว่าเขาตั้งใจบอก
อันนี้ข่าวข่าวกองแล้วใช่ไหมฮะ
เขาตั้งใจบอก เออมันต้องมี
โอเคฮะ
line up
ครับผม
เขาบอกว่ามีแบบว่าหลายๆคนไปถ่าย pilot มาแล้วเออเราหรือเปล่า
ครับ เขาพูดขนาดนี้เลยเหรอ
เขาพูดขนาดนี้เขาพูดว่ามีถ่าย pilot มาแล้วแต่เขายังไม่ได้พี่ก็เลยจะมาถามไงว่าเอ๊ะใช่คู่นี้ไหม
ไม่ได้เอ่ย
หนูโดนหลอกถามปะเนี่ย
เอ่ออันนี้รอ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 ติดตามดีกว่าครับว่าจะเป็นจะเป็น line up ในนักแสดงชุดไหน
อ่า
ครับผมจะมี
แต่พี่รอมาจากเมื่อวานแล้วนะพี่รู้ว่าวันนี้จะได้อะไรเพิ่มเติม
แกพูดพูดพูดมีใครบ้างครับ
แกไม่แกไม่ได้เอ่ยชื่อพี่ว่ามีความหวังอยู่ที่อยู่ที่พี่เก่งนี่แหละ
อ่าแก ครับมาก่อนช่วยกันก่อน
ลงลิฟต์เหรอลงลิฟต์พี่ขอกดลิฟต์ขึ้นมาหน่อย
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
เออช่วยช่วยกันก่อน
ขอโทษนะครับพี่ออฟเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พี่เก่งครับ
ครับผม
ไม่ตอนแรกเขาไม่คิดว่าคู่เราหรอกแต่เรื่องแรกขนาดเนี้ยเออเริ่มคิดแล้ว
ครับ เอ่อรอรอรอติดตามดีกว่าครับว่าจะมีพี่ๆน้องๆนักแสดงชุดไหนบ้างครับก็
ไม่จริงๆมีอยู่แล้วแหละเนาะเพราะว่ามันก็ต้องมีอัปเดตบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็ต้องแบบ move ไปข้างหน้าแต่ว่าเก่งน้ำปิงมีหรือไม่มีเนี่ย
ครับ
ก็อยากให้ติดตามกัน
ครับ
แต่จริงๆแล้วเข้าใจว่า line up อาจจะไม่ใช่แค่แบบซีรีส์เนาะ
ครับ
อาจจะมีแบบ
อาจจะเป็นอย่างอื่น
มีมีหลากหลายคอนเทนต์ครับอย่างอย่าง
จริงๆ
ครับ
พี่เก่งเขาก็มีแผนเรื่องของแบบว่าไปสู่การร้องเพลงในแบบใหม่ๆบ้างเหมือนกันนะครับไม่รู้เขาจะเดบิวต์เป็นอะไรหรือ
อืมใช่ใช่
พี่เก่งก็ใส่ใจเลยนะว่าน้ำปิงจะพูดอะไร
เปล่า
ครับ
อ่ะ
เราอาจจะเปิดเป็นวงดนตรี folk song เล่นตามร้านหมูกระทะอะไรเงี้ยครับเป็นอะไรใหม่
ก็ ก็จริงใช่ใช่ครับ
ๆแต่ว่าจะบอกเลยว่ายังไงก็ต้องมากันนะครับถ้าเกิดว่ามีการจัด
ครับ
line up ขึ้นจริงๆหรือจัดที่ไหนหรืออะไรยังไงก็อยากให้มาติดตามเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
ครับ น่าจริงแล้วพี่ซีออกมาพูด
พี่ซีพูดแล้วจริงๆมี line up มี
ครับ
line up อ่ะ
หุยแต่พูดก็พูด
ครับ
อ่าทำไมคะ
น่าดูมาก
ก็
อ่
น่าดูมากเรื่องของ
เชิญ
า
เรา
ชวนพี่ๆทุกคน
คือไม่อยากพูดเลยแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆพลาด
ไม่น้ำปิงบอกว่าน่า
ครับ
ไม่ได้
น่าดูมากคือเรื่องของเราสองคนเหรอที่น่าดู
อ้าไม่รู้เรื่องของเก่งน้ำปิงหรือเปล่า
ไม่รู้อาอาจจะใช่หรือไม่ใช่
หรือเรื่องต่อไปเป็นน้ำปิงเก่ง
เอ
อ่
เออ
อพี่ว่ายาก
า
ก็อาจจะเป็นไปได้
ลูก น้องปิงเก่งพี่ว่ายาก
<laughs> เออ
หรือจะเป็นคนอื่นกับน้ำปิงหรือเปล่า
พี่เก่งร้องไห้นะ
ใคร ใคร
ไม่รู้ไงก็
ไม่น่ามีใครแล้วล่ะ
ก็ลองทายๆดูครับ
ครับ
ไม่น่ามีใครแล้วล่ะนี่คือไม่ได้
เก่งเก่งน้ำปิง forever
อ๋
โอ้โห
ครับ
อ
ครับผม
ได้อย่างนี้จบอ่ะถ้าถ้าถ้าในเรื่องถ้าในเรื่องของเพลงเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออเราสองคนเป็นไงบ้างมีลุ้นอะไรยังไงแค่ไหน
ครับ
เรื่องของอะไรนะครับ
เรื่องของเพลง
เพลง
เพลงจริงๆมันมันเป็นอีกอีกอย่างหนึ่งที่เราสองคนแบบสนใจมากๆครับแล้วก็อยากทำมากๆจริงๆถ้าเขมจิรา on เนี่ยถ้ามีโอกาสก็ก็อยากอยากร้องเหมือนกันครับอยากมีซิงเกิลแบบ เป็นคู่อยากมีเดี่ยวออกมาอะไรแบบนี้ฮะก็แยกออกมา
ใช่จริงๆ
ตามตามที่พี่ออฟ
ต้องมีเนาะ
วางไว้หรือว่ายังไงอะไรแบบเนี้ยก็ต้องรอดู
แต่น่าจะมีการคุยกับพี่ออฟครับว่าอยากร้องเป็นเพลงสไตล์แบบแนวหมอลำนิดนึงเวลาที่เราออกอีเวนต์เราก็อยากจะม่วนจอยอะไรเงี้ย
ครับ เออ อ่า
แล้วลองลองเซิร์ฟกันก่อนดูไหมลองไหมลองสัก
เอ่อ ตอนนี้น่าจะยังโชว์ไม่ได้เพราะว่าอาจจะเป็นติดเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยครับเพราะว่า
<laughs>
ทาง ดี เอ็ม ดี Music เขายังไม่ให้แบบเราพูดจริงๆเราก็ต้องแบบ เก็บไว้คือมันแบบมันแน่นอยู่เต็มอกแต่มันพูดไม่ได้จริงๆแต่บอกเลยว่าเพลงมันต้องทำถึงแน่นอนเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างแบบ
ครับ
อยู่ในถิ่นในดินแดนที่มันแบบมีความมักม่วนอ่ะนึกออกไหมครับมันก็
อ่า
ดนตรีมันก็ต้องดี
แต่ว่าพี่มีนึกขึ้นได้ว่าเคยสัมภาษณ์พี่ออฟแล้วพี่ออฟพูดถึงเรื่องอะไรนะละครเวที musical หรืออะไรสักอย่างเออมันจะมีโอกาสไหมร้องเพลงกันดีๆอย่างเราเนี่ย
ครับ มีมี musical ด้วยเหรอฮะ จริงๆก็ก็ถ้ามีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ที่อยากลองเล่นเหมือนกันเพราะว่าคนเนี้ยเขาชอบชวนผมไปดู musical
อ่า
แล้วก็ก็ไม่ไม่ได้มีโอกาสไปสักทีหนึ่งแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆเพราะว่า เขาอะชอบชอบเล่าให้ฟังว่าการที่ เราไปแสดง musical มันจะมี มีมุมมีการยืนมีการพูดมีน้ำเสียงที่แบบ อีกแบบหนึ่งที่มันต่างจากจากงานแสดงใช่ฮะรู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ
แล้วพี่ทำไมเราชวนพี่เก่งไปดูคะเพราะว่าเตรียมสำหรับโปรเจกต์อะไรหรือ
ใช่ใช่ครับ
คือขอพูดหน่อยได้ไหมครับ
เปล่า
พูดดีๆนะ
ได้เลยไหมครับ คือน้ำปิงชวนพี่เก่ง ไปดูละครเวทีมาประมาณรอบที่หมื่นแล้วฮะแต่ว่าทุกครั้งพี่เก่งบอกว่า ไม่อินน่ะ แล้วก็แบบ
มันยังไม่อิน
พี่เก่งคือแบบอดทนเพื่อน้องสักครั้งได้ไหมคือ
เออ
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าอินไม่อินแต่อยู่ที่ว่าแบบเราอยากไปด้วยกันอยากให้เขาไปเห็นโลกที่เราสนใจบ้างอะไรเงี้ยได้ไปแบบเห็นในสิ่งที่เราอินอยู่อะไรเงี้ยบางทีเขาดูบอลนี่ก็ยังไปนั่งดูเออดูบอลดูด้วยอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
เราดูละครเวทีก็อยากให้พี่มาดูด้วย
ไปดูที่สนามด้วยกันไหมล่ะอ่า
เขาอยากชวนเราไปโลกของเขา
อ่า
แต่รีบแชร์เลย
คุณก็ไปดูละครเวทีกับผมดิ
อ่า
รอบที่หมื่นเขาไปหรือยังคะรอบที่หมื่นแล้วเขาไป
ยังไม่ไปครับล่าสุดเนี่ยละครนิเทศเพิ่งจะกำลังออนอยู่ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ที่ทางนู้นเนี่ยก็ยังไม่ทำไป
ไปไหมเขาชวนแล้วไปไหมน้องชวนไปน้อง
อะไรนะครับ
เนี่ยเขาชวนผ่านสื่อแล้ว
ชวนไปไหม
น้องจะไปดูบอลกับผมหรือเปล่า
ไปดีไหมครับไปดูบอล
พี่พี่เก่งเชียร์ทีมอะไร
เก่งเชียร์ลิเวอร์พูลครับ น่าจะไกลอะน่าจะไกล แต่ถ้ามีมีโอกาสอยากพาน้องไป
ไม่อยากไปดูลิเวอร์พูลที่สนามจริง
ถ้ามีโอกาสอยากพาน้องไปเพราะว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบ fulfill ครับ
แต่ว่าขอพูดถึงเรื่องของอ่าละครเวทีนิดหน่อยที่ได้บอกว่าแบบสนใจใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
คือจริงๆอย่างที่พี่เก่งบอกเลยว่าพอเรามาอยู่ตรงเนี้ยมันแบบเรื่องของการแสดงมันเป็นแบบมันมีหลากหลายแบบมากเขาเล่นหนังมาก่อนอะไรเงี้ยพอเขามาเล่นซีรีส์มันก็ต่างกันอะไรเงี้ยอย่างละครเวทีมันก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งของการแสดงซึ่งเรามักจะได้ยินว่านักแสดงเกาหลีที่เก่งๆอ่ะมักจะจบ
ครับ
theater มาก่อน
ครับ
ดังนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการไปเห็นคนที่เล่น theater คนที่เล่นบนเวทีที่มันต้องส่งพลังไปถึงคนที่นั่งสุดท้ายอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าถ้ามันมา adapt ใช้กับการทำงานของเราได้มันก็จะเป็นอะไรที่แบบดีอะแล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะทำให้คนที่ดูเราผ่านหน้าจอไม่ว่าอยู่ตรงไหนก็จะได้รับรู้ถึงแบบ message ที่เราต้องการจะสื่ออะไรเงี้ยฮะ
อืม
อันนั้นคือแบบยังไม่ได้ไปดูด้วยกันสักทีแต่ว่าเมื่อวานนี้ไปดูด้วยกันมาก็คือ งานพี่ซี
ครับ
อ่าเป็นไงบ้าง
โห
อ่ะ
เรียกว่าเกือบละลายอะฮะ <laughs> ครับผมหัวใจจะวาย เปิดมาพี่ซีก็โห
ยังไงยังไง
ปึ๊บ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 เลยโหแต่จริงๆอยากบอกว่าพี่ซีแบบทำออกมาได้ดีมากๆอะเห็นเห็นความทุ่มเทของพี่ซีมากๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าด้วยความที่อย่างอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าช่วงนี้พี่ซีกับนุนิวก็ออกกองข้ามฟ้าด้วยฮะแล้วก็มีมีตอีกทุกอย่างมันมันต้อง balance กันมากๆฮะใช่เห็นพี่ซีแบบซ้อมแบบสี่ห้าทุ่มอะไรแบบนี้ก็ต้องไปเข้าฟิตเนสอีก แล้วแล้วก็หุ่นพี่ซีอ่ะ firm มาก แบบเห็นแบบเส้นของหัวไหล่อ่ะออกมาเลย จริงๆกล้ามเนื้อแบบโอ้โหรู้เลยว่าพี่ซีแบบทำงานหนักมากครับเก่งมากครับพี่ซี
แสดงว่าของเราก็มี
ใช่เก่งมาก
ฮะ
ของเราก็มี
โอ้ยกำลังเริ่มฮะกลับมาละกลับมาแล้วครับผม
แต่เมื่อวานประทับใจเอ่องานของพี่ซีมากๆเหมือนกันครับแบบน้ำปิงน้ำปิงคือจะบอกตามตรงว่าเราก็เห็นพี่ชายเราแบบเท่าที่เรารู้จักตอนเข้าดูมันดีอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
น้ำปิงอ่ะนั่งอยู่ระหว่างคอนแล้วก็แบบน้ำตาไหลน้ำตาไหลแม่แล้วหันบอกเก่งว่าอยากร้องไห้อ่ะคือหมายถึงว่าเราฟังในสิ่งที่เขา
อยากร้องไห้ ครับ
ตั้งใจทำมาตลอดแล้วเขาพัฒนาขึ้นจริงๆบวกกับสิ่งที่เขาพูดกับแฟนคลับอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราเองที่เป็นน้องเขาอ่ะเขาเคยมาพูดอะไรอย่างงี้กับเราเหมือนกันแบบมันเป็น beat เดียวกันที่เหมือนแบบเขาจริงใจ
อืมอืม ครับ
sincere กับแบบแฟนๆของเขามากแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบหันไปคุยกับพี่เก่งว่าเฮ้ยเหมือนกับที่พี่ซีคุยกับเราเลยอ่ะ
ใช่ อืม
สิ่งเนี้ยแบบเวลาที่เขาพูดว่าเอออยากให้มีความสุขอยากให้แบบเป็นตัวของตัวเองอยากให้ทำอะไรก็ตามที่อยากทำอะไรเงี้ยมันคืออะไรอย่างนั้นเลยแบบเขาพูดกับเราแบบนั้นจริงๆแล้วเรารู้สึกว่า
ครับ
message บนเวทีเขามันแบบ touch ใจมากน้ำตาไหลแม่แม่แม่คืองงอ่ะเหมือนแบบเหมือนเป็นมัมหมี่พี่ซีอ่ะ
<laughs>
หนูก็งงว่าเออคือยังไงแต่ว่าแบบดีใจกับพี่ซีมากจริงๆครับ
คือ คือพี่ซีเขาจะมีมุมเป็นพี่ใหญ่ฮะ เวลาเวลาเจอ เวลาเจอน้องๆเขาจะมีมุมที่แบบมีความเป็นปรัชญาฮะเขาก็แบบเอ้ยเป็นไงบ้างแบบเฮ้ยสู้ๆนะ แล้วก็แบบเล่าแบบเอ้ยมันเก่งต้องต้องแบบแบบนี้นะ อาจจะแบบไม่แนะนำแบบทุกคนเป็นตัวของตัวเอง
มาแนะนำ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเหมือนกับใครอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีมุมที่แบบอยากสอนน้องๆ อยากแบบให้กำลังใจ
อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวฝากนะคะฝากให้ทุกคนแบบว่ารองานวันนี้เนาะแล้วก็รอติดตามงานของเรา
ครับ ได้ครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ Meet and Read กับเก่งน้ำปิงนะครับ ก็ฝากอ่า snap รูปแล้วก็ติดแฮชแท็กกันมาได้ครับ ให้กำลังใจกันได้ครับผม
ครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่น่าจะรักการอ่านหนังสือหรือว่าบางทีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็อยากให้มาลองติดตามคอนเทนต์ในงานนี้ด้วยเพราะว่าน่าจะได้มุมมองจากพวกเราไปพอสมควรแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบฟังพวกเราพูดใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ ครับ ครับ
ก็งานนี้น่าจะได้พูดคุยกันแบบเต็มๆแล้วก็ได้แสดงทัศนคติกันอย่างเต็มที่
ครับ
ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เชื่อว่าถ้ามาดูแล้วน่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือติดใจไปบ้างก็ฝากเก่งน้ำปิงกับ
ครับ
Meet and Read ไปด้วยนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ ขอบัคุณครับ
บขอบคุณครับ